สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนภูเขาอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการติดตามนะครับ สำหรับกำลังใจของบ่าวซนทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ นำทุกท่านมารู้จักกับพืชสมุนไพรตัวนี้นะครับ อย่าได้ถอนทิ้งเป็นอันขาดนะครับ สำหรับหญ้าไมยราบนะครับ หญ้าผีหมอบนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีนะครับ สำหรับไมยราบนะครับ ซึ่งที่เรียกว่าหญ้าผีหมอบนะครับ เวลาแตะต้องใบของเขานะครับ ก็จะหลุบนะครับ จะหอบนะครับ ใบตรงนี้นะครับ ก็จะหอบนะครับ เมื่อโดนอะไรไปแตะต้องนะครับ ใบก็จะหอบนะครับ จึงเรียกว่าหญ้าผีหมอบนั่นเองนะครับ สำหรับไมยราบนะครับ ซึ่งไมยราบนะครับ มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกาใต้ ซึ่งประเทศไทยได้มีการนำเข้ามาโดยกรมทางหลวงเพื่อนำมาใช้คลุมหน้าดิน โดยจัดเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี มักแผ่ทอดเลื้อยตามพื้นดิน บางครั้งจะสูงถึง 1 เมตร ต้นมีสีน้ำตาลแดงนะครับ และมีหนามอยู่รอบนะครับ มีขนาดเล็กสำหรับหนามนะครับ และมีขนหยาบๆ ปกคลุมที่ลำต้น แกนก้านใบ ท้องใบ รวมไปถึงช่อดอก ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งใบก็จัดเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้น แกนกลางรวมกับก้านใบนะครับ สำหรับหญ้าผีหมอบหรือไมยราบ ซึ่งเป็นของดีนะครับ ที่ช่วยลดระดับน้ำตาลได้นะครับ ลดคอเลสเตอรอลได้นะครับ ซึ่งช่วยบำรุงร่างกายนะครับ โดยการใช้ทั้งต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบ ดอก ผล ราก ลำต้นนะครับ นำมาต้มดื่มนะครับ ก็ช่วยบำรุงร่างกาย ซึ่งต้นแห้งนำมาต้มกับน้ำกินช่วยแก้อาการอ่อนเพลียได้ด้วยนะครับ สำหรับไมยราบนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งเป็นของดีอย่าถอนทิ้งนะครับ และที่สำคัญนะครับ คือช่วยรักษาเบาหวานได้ด้วยนะครับ ไมยราบทั้งต้นนำมาสับเป็นชิ้นเล็ก แล้วนำมาตากจนแห้งสนิท นำมาต้มกินต่างน้ำ สามารถช่วยรักษาโรคกระษัยได้นั่นเองนะครับ ซึ่งไมยราบนั้นนะครับ ช่วยแก้เบาหวานได้นะครับ ลดระดับน้ำตาลในเลือด เพราะสารสกัดจากต้นและรากของไมยราบ สามารถออกฤทธิ์ช่วยลดระดับน้ำตาลได้เทียบเท่ากับการใช้ยามาตรฐานโทลบูตาไมด์ ขนาด 100 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว โดยจะออกฤทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องนานถึง 5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับฤทธิ์ของเขานะครับ ทุกส่วนของต้นนั้นมาหั่นแล้วคั่วโดยใช้ไฟอ่อนๆ จะมีกลิ่นหอม สามารถนำไปชงดื่มแทนชา ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้นะครับ ซึ่งมีสรรพคุณเป็นยาทั้งต้นเลยนะครับ เป็นของดีจริงๆ นะครับ สำหรับไมยราบ หรือว่าหญ้าผีหมอบช่วยขับโลหิต ช่วยแก้เด็กเป็นตานขโมยได้ด้วย ช่วยแก้ตานซางในเด็กเล็ก ช่วยในการระงับประสาทนะครับ สงบระงับประสาทได้ด้วยนะครับ สำหรับรากของเขาช่วยแก้อาการปวดศีรษะทั้งต้นนะครับ รากใช้แก้ไอ ขับเสมหะ แก้หลอดลมอักเสบเรื้อรัง บำรุงกระเพาะอาหาร ทำให้ตาสว่าง สงบระงับประสาท แก้บิด ขับปัสสาวะ รักษาอาการปวดเวลามีประจำเดือน แก้ริดสีดวงทวารนะครับ คือสรรพคุณที่เด่นๆ ของไมยราบนะครับ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นของดีที่ควรสรรหามาใช้มาดื่มนะครับ หั่นๆ นะครับ คั่วไฟอ่อนๆ ให้มีกลิ่นหอมแล้วชงดื่มแทนชานะครับ ซึ่งจากการวิจัยนะครับ ที่นำไปวิจัยเพื่อพัฒนาเป็นยารักษาโรคเบาหวานนะครับ โดยงานวิจัยนั้นนะครับ ตอกย้ำถึงภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ ที่ใช้เป็นยารักษาโรคเบาหวาน ซึ่งงานวิจัยนี้เองก็ตอกย้ำภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยในสรรพคุณของไมยราบ และไม่มีผลข้างเคียงหรือพิษใดๆ เลยนะครับ สำหรับไมยราบนะครับ เป็นของดีนะครับ ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทยนะครับ ของคนโบราณนั้นดีเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะในยุคโบราณที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ไม่มีเครื่องวิจัยแยกสารต่างๆ นะครับ ก็ยังช่วยจำแนกด้วยรสนะครับ กลิ่นนะครับ สีนะครับ ของสมุนไพรต่างๆ รสเปรี้ยวหวานขมเผ็ดต่างๆ นะครับ ช่วยแก้แต่ละโรคต่างกันนะครับ และสีของน้ำยานะครับ สีของยานะครับ กลิ่นของยานะครับ จำแนกแยกใช้รักษาโรคอย่างถูกต้อง นั่นคือภูมิปัญญาของคนโบราณที่น่านับถือนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวซนทำคลิปสรรหาสมุนไพรมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ